หลังจากเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลอยู่หลายวัน ในที่สุดชาตรีก็มาถึงขั้วโลกใต้ และเริ่มทำการออกสำรวจหาสาเหตุของความเปลี่ยนแปลงสภาวะอากาศโลกอย่างเฉียบพลัน
หัวหน้าครับ เรามากินสุกี้ดีกว่าหนาวๆอย่างนี้
เฮ้ย สุกี้เออดีดีดี เฮ้ย นี่มันผักบุ้ง ผักกาด เฮ้ยมามาไงเนี่ย
ผมปลูกเองกับมือเลยครับ
ปลูกเอง
ใช่ครับ ถ้าหัวหน้าไม่เชื่อนะ ตามผมมาทางนี้เลยดีกว่าครับ
นี่มันมันพืชเขตร้อนไม่ใช่เหรอ
จะร้อนจะหนาวปลูกได้หมดแล้วครับ
โอ้โห พืชเขตร้อนปลูกได้ไงเนี่ย ชีวะ มีปัญหาชีวะต้องไปฝากอาจารย์วิเวียน
อ้าวชาตรีอยู่นี่ไหมพี่ช่วยว่ามาเลย
อาจารย์วิเวียนครับคือพืชเขตร้อนนี่มันปลูกกันที่หนาวได้ด้วยเหรอครับ
พี่ว่ามันน่าจะเป็น จี เอ็ม โอ ละมั้ง
อะไรโอโอนะฮะ
จี เอ็ม โอ เติม S เนี่ยนะ เป็นมาจากชื่อย่อภาษาอังกฤษที่ชื่อว่า Genetically Modified Organisms ก็คือสิ่งมีชีวิตที่ถูกตัดต่อพันธุกรรม โดยหลักการก็คือว่าเขาจะทำการโยกย้ายพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่ง ไปให้กับสิ่งมีชีวิตอีกชนิดหนึ่งทำให้เกิดคุณสมบัติพิเศษกับสิ่งมีชีวิตที่ถูกโยกย้ายไป อย่างกรณีชาตรีก็คือผักบุ้งที่เป็นพืชเมืองร้อน พอถูกตัดต่อพันธุกรรมปุ๊บ ก็สามารถไปปลูกให้ทนต่ออากาศหนาวเย็นได้ จี เอ็ม โอ ยังสามารถทำตั้งเยอะแยะเลยนะ เช่น เพิ่มสารอาหารก็ได้ อย่างมีการตัดต่อยีนเพิ่มสารอาหารให้กับข้าว จนเป็นกลายเป็นข้าวสีทองหรือ Golden Rice กินกับสุกี้เนี่ยอร่อยนักแหละ
ขอบคุณอาจารย์วิเวียนมากนะครับการสมัยนี้มันล้ำสมัยจริงๆ
ผมบอกหัวหน้าแล้วไม่เชื่อผม
อืม โอ้
ยังมีเรื่องราวน่ารู้อีกมากมายอยู่ในคลังความรู้ของเรา พบกันที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูปลูกปัญญา ดอท คอม นะครับ